สวัสดีครับ วันนี้ผมมีโปรของ Youpik นะครับ ก็ถึงเวลาที่เรารอคอยกันแล้วนะครับสำหรับคนที่รอเพื่อจะอัปเกรดเป็น Youpiker นะฮะ ก็ช่วงนี้ Youpiker สามารถมีโปรเนี่ยเขามีโปรมาครับ เป็น New Youpiker มี Choice เนาะ Youpiker Choice อ่ะ New Youpik มันอ่านว่า Choice เปล่าวะ New Youpiker Choice อ่ะ เนี่ยครับ ก็ให้เราไปโหลดเหมือนเดิมนะฮะ อันดับแรกก่อนเลยเราต้องไปโหลดแอปมาก่อนครับ สำหรับแอป Youpik นะครับ ก็ลองทั้งรองรับทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android นะฮะ iOS และ Android มีให้โหลดทั้ง Google Play Store แล้วก็ iOS App Store ครับผม ไปโหลด Youpiker มา หลังจากนั้นก็ทำการกรอกข้อมูลสมัครเนาะ ส่วนของรหัสเชิญนะฮะ ก็ใส่เป็น หนึ่งสี่สามเก้าหกหนึ่ง อ่า รหัสเชิญนะครับ หลังจากที่เราโหลดแอป Youpiker มาแล้วอะ โหลดแอป Youpiker มาแล้ว รหัสเชิญเราก็ใส่เป็น หนึ่งสี่สามเก้าหกหนึ่ง นะครับผม อ่า หนึ่งสี่สามเก้าหกหนึ่ง สำหรับรหัสเชิญนะฮะ หลังจากนั้นน่ะ เรามาที่เราเป็น Youpik เราจะเป็น Youpiker เนาะ เพื่อใช้สร้างรายได้เนาะ เพื่อจะเป็นการสร้างรายได้ เปิดร้านค้าออนไลน์เนาะ พอเราเข้ามาที่ Youpiker ตรงนี้เนี่ย ไอเปิดแอปมาเข้ามาที่ Youpiker ตรงเนี้ย มันจะเป็นในส่วนของโปรเก่าเนาะ โปรเก่า ซึ่งตอนนี้มันมีโปรใหม่ให้เรากดไปที่รูปบ้านตรงนี้ครับผม อ่า รูปบ้านตรงนี้นี่ มันจะเป็นบ้านตรงนี้เนาะ รูปบ้านหน้าหลัก อ่า กดไปที่หน้าหลักปุ๊บ แล้วเราเลื่อนลงมาครับผม เลื่อนลงมา แล้วไปที่คำว่า New Youpik Choice สำหรับคนที่สมัครใหม่เนาะ เฮ้ย อันนี้มันใช้สำหรับคนที่สมัครใหม่นี่หว่า ถ้าคนที่ ผมไม่แน่ใจนะว่าคนที่สมัครก่อนหน้านี้ คนที่สมัครก่อนหน้านี้ คนที่สมัครไปแล้วก่อนหน้านี้ มันจะมีคำว่า New Youpik Choice หรือเปล่านะ ก็คนที่สมัครไปแล้วก่อนหน้านี้ ที่ไม่ใช่คนที่สมัครใหม่เนาะ ให้เรากดไปที่คำว่า New Youpik Choice ตรงนี้ครับ มันน่าจะได้แหละ คนที่ยังไม่เป็น Youpiker อ่ะ อ่า แล้วทีเนี้ย มันจะมีเวลา สามสิบเอ็ด สิงหาถึง สิบ กันยาครับผมอ่ะมันจะจาก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า อ่ะ มันจะเหลือแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ครับผม จาก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนาะ เหลือแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการอัพ อัพตัวเองอ่ะ จาก Youpik ธรรมดาเป็น Youpiker เนาะ เป็นทั้ง อ่า นี่ฮะ เป็นทั้งนักช็อปและนักขายเนาะ ทีเนี้ยเราก็มีสินค้ามากมายครับ สำหรับจากโปร จากปกติ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนาะ เหลือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นี่ครับ ก็จะมีสินค้าตรงกับจริตอันไหนของท่านเนาะที่ต้องการใช้ก็สามารถสั่งซื้อได้เลย ก็มีแหวนกังหัน อ่า อันนี้ก็จะเป็นลูกโป่ง เอ้ยไม่ใช่นี่มันถุงยางนี่หว่า ก็ เออ แล้วก็จะมีนี่ครับ เครื่องสำอางเนาะ ชุดเครื่องสำอาง เนี่ยปกติมัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนาะ ซื้อ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ไปขาย หกร้อย ก็ยังได้กำไร หรือซื้อ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ไปขายไปโพสต์ขายเนาะ ไปโพสต์ขาย เก้า ไปโพสต์ขาย แปดร้อย ก็ยังได้กำไรนะเนี่ยนี่ครับ พอเราสั่งซื้อสินค้าในโหมดเนี้ย ไอ้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย เราก็จะได้เป็น Youpiker ครับผม มาอัพเป็น Youpiker กลายเป็น Youpiker จากปกติ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็หวังว่าทุกคนที่สมัครไปก่อนหน้านี้แล้วก็รอโอกาสนี้อยู่ก็ทำการอัปเกรดตัวเองเป็น Youpiker นะฮะ ไม่ต้องเป็น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่แค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็เป็น Youpiker ได้แล้วตามโปรโมชั่นนี้ก่อนวันที่ สิบ กันยานะครับ ย้ำนะครับ มีเวลาถึงแค่วันที่ สิบ กันยาเท่านั้น หลังเที่ยงคืนของวันที่ สิบ กันยาเป็นวันที่ สิบเอ็ด ก็ไม่น่าจะได้ผลละ โปรนี้ดีลนี้ก็น่าจะหมดไปครับ ทีเนี้ยเป็น Youpiker มันได้อะไร หนึ่ง ถ้าเราแชร์สินค้าเราจะได้เงิน สอง เราทำ dropship อะ เราก็ไม่ต้อง ไม่ต้องไปแพ็คของอะ คือจับเสือมือเปล่า เดี๋ยวผมจะมาสอนในคลิปต่อๆไปอะ แต่ตอนเนี้ยเปลี่ยนจาก Youpik ธรรมดา ก็คือแค่สมัครเข้ามาเนาะ ก็เปลี่ยนไปจาก Youpik ธรรมดาเป็น Youpiker Youpiker อะ มันต่างจาก Youpik ธรรมดาตรงที่ว่าคุณซื้อสินค้าคุณได้เงินคืน cashback ไง แต่ถ้าคุณเป็น Youpiker ธรรมดาคุณซื้อของเป็นพันมันก็ไม่ได้เงินคืนอะ มันก็เหมือนกับซื้อของบน Lazada ซื้อของบน Shopee อย่างนั้นน่ะ ซื้อก็ไม่ได้เงินคืน ขายก็ไม่ได้ด้วย หาทีมก็ไม่ได้อีกต่างหาก ผมก็เลยอยากให้มาเป็น Youpiker กัน เพราะมันได้เปรียบกว่า Youpik ธรรมดาไง อันนี้ก็โปรถึงวันที่ สิบ กันยาเท่านั้นก็อย่าลืมนะฮะ ง่ายๆ อันดับแรก โหลดแอป Youpik โหลดแอป Youpik มา หลังจากนั้น ก็ทำการสมัครครับผม รหัสเชิญก็ใส่เป็น หนึ่งสี่สามเก้าหกหนึ่ง หลังจากนั้นไปที่หน้าหลัก ไปที่หน้าหลัก แล้วกดไปที่คำว่า New Youpik Choice พอเข้า New Youpik Choice ก็ทำการซื้อของในโหมดนี้เนี่ย สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย อันนี้อิเล็กทรอนิกส์ เครื่องสำอาง แฟชั่น อ่า นี่ครับ มันสามารถกดเลือกหมวดหมู่ได้ตรงนี้นะ นี่นะ เนี่ย โอเคครับผม คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ฮะ อย่าลืมครับ มาเป็น Youpiker ด้วยกันครับ